สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ อ้อยใจแดนอีสาน ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเอกลักษณ์ความโดดเด่นเฉพาะตัว ทั้งด้านน้ำเสียงและการแต่งกาย สำหรับอ้อยใจแดนอีสาน ซึ่งไม่ว่าจะอยู่บทบาทของการเป็นนักร้องหรือแม่ค้า เธอเต็มที่และเรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆได้เสมอ แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้น เธอต้องข้ามผ่านอุปสรรคมานานับประการอ้อยใจแดนอีสานในวันนี้หลังจากที่วงการเพลงซบเซา โลกโซเชียลเข้ามามีบทบาท เราก็เลยเหมือนจะหายหน้าหายตาไป ซึ่งก็เป็นทุกคนไม่ใช่แค่อ้อยใจ แล้วเราก็ต้องมีอาชีพหลักนั่นก็คือขายยำแหนมสด ซึ่งเป็นอาชีพเก่าอาชีพดั้งเดิมที่เราทำมานานแล้ว พ่อแม่พี่น้องทุกคนจะขายยำแหนมสดกันหมดเลย เป็นสูตรที่เราได้มา คือเมื่อก่อนเคยเป็นลูกจ้างที่ร้านอาหารคนยวนเลยได้วิชามา เลยมาสอนพี่น้องพ่อแม่ให้ทำ ก็ขายอย่างนี้มาตลอดก่อนจะเข้าวงการเพลงลูกทุ่งเสียอีกค่ะ ตอนที่เพลงดังก็ยังขายอยู่ หาบขายที่คลองเตย ไปประตูน้ำก็ไป คือไปทั่วเรามีความสุขนะ คือเรามีพี่น้อง6คนพอถึงเวลาทุ่มหนึ่งเราก็กลับไปเจอกัน เอาสตังค์ไปนับได้คนละเท่าไหร่ ขายอย่างนี้ทุกวัน แม่พระของเหล่าหมาแมวจากการขายยำแหนมนี่แหละค่ะ ที่เราซื้ออาหารให้น้องหมา คือขายไปคือซื้อข้าวสาร บางทีก็มีคนบริจาคมาบ้าง เลยเบามือไปหน่อย แต่บางคนก็ว่านะ ว่าเลี้ยงสัตว์เองยังไม่รอดเลย ทำไมต้องไปเลี้ยงหมา แต่เราไม่ได้เก็บมาคิดนะ ต่างจิตต่างใจ เขาไม่ชอบแต่เราชอบ ก็ไม่ว่าเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขา เราชอบของเราแบบนี้ เราก็ทำของเราไป ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ